คุณผู้ชมครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดอีกครั้ง เมื่อช่วงเย็นวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา เหตุชุลมุนบริเวณบ้านหนองจานอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เมื่อชาวบ้านจากฝั่งกัมพูชาหลายสิบคนถูกเกณฑ์เข้ามารื้อถอนรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ทหารไทยขึงไว้บนดินแดนไทย เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยครับ ที่น่าตกใจคือ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้ โดยเกณฑ์ผู้หญิงและเด็กเล็กมาเป็นโล่มนุษย์ กดดันเจ้าหน้าที่ไทย ยุยงให้ชาวบ้านขโมยลวดหนามที่รื้อได้ไปขายตามต้องการครับ โอ้สถานการณ์เริ่มร้อนแรงขึ้น เมื่อมีการขว้างปาสิ่งของและใช้ถ้อยคำยั่วยุใส่ทหารไทย ส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บแล้วหนึ่งนาย ขณะนี้ฝ่ายไทยได้เสริมกำลังและควบคุมพื้นที่ไว้ได้ในเบื้องต้น พร้อมเตรียมมาตรการรับมือหากสถานการณ์บานปลาย แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับคุณผู้ชม ล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพแอนิเมชันที่สร้างจาก AI บนโซเชียลมีเดีย โดยกล่าวว่าทหารไทยใช้อาวุธข่มขู่สองแม่ลูกชาวกัมพูชาครับ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นภาพปลอม มีลักษณะผิดธรรมชาติ เช่น ทหารเดินทะลุต้นไม้โดยที่ต้นไม้ไม่ขยับ การปลุกกระแสเทียมผ่านภาพ AI แบบนี้ อาจสร้างความเข้าใจผิดในวงกว้าง และกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างรุนแรง ฝ่ายไทยยืนยันจะดำเนินการตามกรอบกฎหมาย หากพบการบิดเบือนข้อมูลซ้ำซาก พร้อมเตือนประชาชนให้ใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสาร และอย่าหลงแชร์ภาพปลอมที่อาจเป็นเครื่องมือทางการเมือง
កាត់
ล่าสุด
ហើយទៅ
กลุ่มผู้บุกรุกได้ตั้งแคมป์พักแรมในพื้นที่ไทยโดยมีทหารกัมพูชาเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวสร้างความกังวลว่าอาจเป็นการยกระดับสถานการณ์จากการกดดันเชิงสัญลักษณ์สู่การยึดพื้นที่อย่างเปิดเผยฝ่ายไทยยังคงตรึงกำลังอย่างเข้มงวดพร้อมเฝ้าระวังตลอดคืนขณะที่ฝ่ายความมั่นคงเตรียมประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากมีการเคลื่อนไหวที่เข้าข่ายละเมิดอธิปไตยเพิ่มเติม
ហ្នឹងហើយ កាត់ជា ពីរល្អ យើងកាត់ជា ពីរ វា នេះ បាទ ទៅ ទឹកគ្នា តែមកជួយ ឲ្យយោបល់គ្នា កាត់ខ្លីៗ បាទ យើងកាត់ជាពីរ ពីរ ពេកលើកមក ទៅគ្នាទេ បាទនេះ គឺជា កម្លាំង ប្រជាពលរដ្ឋ ដូចជា កម្លាំង សមត្ថកិច្ច ឈរចាំ ដាក់បោះ តង់គឺ ហូបបាយដេក ត្រៀមការ កន្លែង នេះតែម្ដង
คุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่แค่การรื้อรั้วแต่เป็นการท้าทายอธิปไตยของไทยอย่างโจ่งแจ้งและต้องจับตาว่า
ដេក ត្រៀមការ ម្ដង បាទហើយគឺ ដើមប្រេង ខ្យល់នេះគឺ ប្រជាពលរដ្ឋមក ច្រើនណាស់ វែងវែងពេក គាត់ កាត់ទៅ ពីពី មកឲ្យវែង ដើម្បី
รัฐบาลจะตอบสนองอย่างไรในวันพรุ่งนี้
ឲ្យពេល បន្លាលួង។